สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ชาวราศีสิงห์ประจำวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่ชาวสิงห์จะมีพลังแล้วก็มีกำลังใจที่แข็งแกร่งนะคะ คุณสามารถเป็นผู้นำได้ดี หรือว่าถ้าทำงานเป็นทีมเนี่ย เพื่อนฝูงก็จะให้ความเชื่อถือนะคะ แล้วก็ศรัทธาในตัวเรา ชาวสิงห์เนี่ยสามารถรับผิดชอบงานได้มากขึ้น เพิ่มขึ้นนะคะ หลายคนอาจจะมีภาระงานที่เพิ่มขึ้น แต่คุณเองก็จะไม่ท้อนะคะ จะสามารถคลี่คลายปัญหาหรือว่าคลี่คลายการทำงานให้เสร็จตรงทันเวลาได้นะคะ ใครที่กำลังศึกษาอยู่ก็ช่วงนี้ก็จะเหมาะกับการเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ บางคนอาจจะชอบเรื่องการผจญภัย หรือว่าเรียนรู้เรื่องที่ตื่นเต้นเรื่องที่ไม่เคยทำมาก่อน อันนี้ก็ถูกโฉลกมากนะคะสำหรับชาวสิงห์ ท่านที่มีอาชีพค้าขายหรืออิสระฟรีแลนซ์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการกีฬานะคะ เรื่องของแฟชั่น เรื่องของเสื้อผ้าต่างๆ หรือเป็นงานศิลปินสร้างสรรค์เนี่ย งานบันเทิงก็ถือว่าถูกโฉลกเช่นกันนะคะ เรื่องของการเงินก็อาจจะมีเรื่องให้เสียเงินไม่คาดคิดนะคะ ต้องวางแผนค่าใช้จ่ายให้ดีนะคะ แล้วก็เรื่องของสุขภาพส่วนใหญ่ก็จะแข็งแรงนะคะ บางรายระวังโรคเก่ากำเริบ หรือว่าโรคที่หลบซ่อนอยู่นะคะ จะโผล่มาในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นต้องหาเวลาตรวจเช็ค หรือว่าพักผ่อนให้เพียงพอ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ ท่านที่ยังโสดอาจจะพบรักแบบที่ยังไม่กล้าเปิดเผยความในใจนะคะ หรือว่าอาจจะมีคนแอบปลื้มแอบชอบคุณอยู่แต่ว่าเขายังไม่กล้าเปิดใจแบบนั้นนะคะ หรือว่ามีคนที่คุณรักคุณชื่นชอบเป็นพิเศษ ช่วงนี้ก็จะเป็นพลังให้กับชาวสิงห์ได้ดีนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ สัปดาห์นี้ถือว่าชาวสิงห์จะเป็นผู้นำในความสัมพันธ์นะคะ หลักๆจะเป็นคนออกไอเดียนะคะ เป็นคนวางแผนเกี่ยวกับชีวิตรัก ชีวิตครอบครัว วางแผนครอบครัวแบบนั้นนะคะ ก็ถือว่าชาวสิงห์จะทำได้ดีในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ